안녕하세요 พบกับเจเน่เซนฮิโยเค้กกินวันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งเราไปเจอ map หนึ่งจากพี่
แป
กิตอีวาใช่ไหม <laughs> คือเห็นพี่กิตอีวาเล่นก็
อยากเล่น
เออ มันแบบ แปลกดีอะ เราเดินทางด้วยรถก็เดินก็เล่นมาแล้ว เหลือแต่
เยือก
<laughs> ตอนนี้มีน้องแถวบ้านมาเล่นด้วยนะฮะ เล่นสูงสุดกี่คนนะ
6 คนมั้งเมื่อวาน
18
อ๋อ <laughs>
อะไรวันเนี้ย
ถ้าใครเขาเปิดประตูนี่ทำไมไม่ปิดให้มันดีๆบางทีเปิดด้วยแบบ
ไม่ใช่หนู ไม่ใช่หนู หนูก็นั่งอยู่นี่แล้วหนูจะลุกไปยังไงก่อน มาเข้ามาเลย มันกำลังดาวน์โหลดอยู่ รอแป๊บนึงนะ
นางเงือก
<laughs> แบบนี้เราจะใช้ตัวละครหนังเงือกเข้ามา โอเค อ่ะ บั๊ก โอเค เอ๊ะ คือ โอ้ เฮ้ย แจ๋ว มันมีปิดระบบ ไอ้นี่ด้วย
เฮ้ย ได้ไง ได้ยังไง ได้ยังไง
เฮ้ย
ได้โรบอกอะนะ
แจ๋ว
เฮ้ย เอง
คนดูแจ๋ว แบบนี้มันทำมาใหม่
หนูยังไม่ได้เลย
แบบนี้ แจ๋ว
เนี่ย ยังไม่ได้เลย
แจ๋ว เนี่ยแจ๋ว
ไปเราไปเรื่อย เอ้าเพื่อนตาย
<laughs> ก็ดู เพื่อนต่อ
อ้าว
เราเข้ามาดู
เด้งออก เด้งออก เด้งออก
รีบกดรีบกดก่อนรีบกดก่อนรีบกดเออ
กดแล้วกดแล้ว โอ้ย เด้งออกยัง
<laughs>
ฮ่า
ปกติแมปอื่นนะมันจะกดท่าทางตรงข้างๆใช่ไหมอันนี้ โคตรเจ๋งว่ะแบบนี้
เนี่ย
เดี๋ยวขอกลับด้าน คนดูไม่คือเรื่องนี้ที่กลับด้านคือเราประกอบเรือคนดู
คนครบ
ป่วยไม่อยู่ป่วยไม่ใช่เหรอ
ปิดประตูด้วยนะ
เราประกอบจน <laughs> เหมือนพี่แป้ง <laughs>
เอ้า
ถูกไหม
ถูก
ขับได้ยัง ขับได้ไหม
ต้องเติมน้ำมัน
ต้องเติมน้ำมันรถ
พี่เอาปลาหน้าเรือด้วยนะ หน้าเรือ ปลาหน้าเรือ พี่มาเอาปลาหน้าเรือด้วย
บ้านหาเรือ
เดี๋ยวพี่ขอประกอบอีกทีหนึ่งก่อน มันเหมือนมันไม่ใส่อ่ะ
บ้านหาเรือติด
มันต้องตรงๆ
สาบีมเด็กน่ารัก
อ่ะ หนูประกอบเองดิ
แป๊บนึงนะ
เครื่องมันอยู่ข้างล่างเนี่ย ประกอบเลย มันยังไงเนี่ย ทำอะไรก็ได้ให้มันตรง
นี่ไง ดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
แจ๋ว
อ๋อหรือว่าต้องวางตามลูกศร
ใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะว่าน้ำมันมัน
เฮ้ยลองลำนี้ลองลำนี้แล้วก็เอาเครื่องของพี่มาเหมือนมาลองดู
นี่นะ
เอาไปคนละลำเลยเผื่อ
นี่ไงเฮ้ยอยากนั่งด้วยกันน่ะพี่
ไม่ให้เผื่อน้ำมันมันหมดกลางทาง
อ๋ออยากนั่งด้วยกันน่ะก็นี่ไงน้ำมันเนี่ย
เอาไอ้นี้เอานี้ไปก่อน
นะ จะนั่งลำหนูนั่นนะ
ไม่หมายถึงว่าไปคนละลำเผื่อน้ำมันหมดกลางทาง
ขับอ๋อขับเอาสีแดงมาให้หนูเดี๋ยวหนูเอาสีน้ำเงินให้พี่ แป๊บนึงนะ
โอ้ย
สี
ทำไม
เขียว
โอ้ย เออ
เฮ้ย
จะไอ้นี่จะเท
หนูว่ามันเจ๋งนะ หนูก็ว่าทำไมมันงง
เฮ้ยเอามอเตอร์มาติดตรงเรือไหมเผื่อมันน้ำมันหมดจะได้เปลี่ยน
อ่ะฮะ มันเติมน้ำมันยังไงพี่
เอาไหม
เอา
เอามอเตอร์ลำนู้นมาติดเครื่องลำเนี้ยเผื่อมันหมดจะได้เปลี่ยนทีเดียวเลย
พี่มันเติมน้ำมันยังไง
ก็แค่กดคลิกเฉยๆ
กดให้หน่อย
เพื่อนม่อนเล่นด้วย
ทำไม่เป็น
เครื่องไหน
เครื่องหนู
เอาเดี๋ยวเติมให้ แล้วไอ้นั้นมาด้วยสีแดงมาด้วย
สีแดงอยู่ใน ไอ้นี่เดี๋ยวหนูไปหาอาหารก่อน
กดคลิกค้างไว้
เราร้องไห้
กดคลิกค้างไว้
ไหน
คิดข้างเว้ย
เรารู้วิธีการเล่นแล้วนะคนดู
เอ้ยเดี๋ยวตกปลาแล้วนึงนี่เจอปลาแล้วไปดีกว่า
แล้วเราก็เอาเครื่องยนต์นะไปไว้ลำนู้นไม่ต้องเอาไปคนละลำเนาะ
ใช่
เผื่อน้ำมันหมดแล้วเราจะได้แบบเปลี่ยนเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เครื่องสำรองอะไรอย่างเงี้ย เอาเก้าอี้ <laughs> เก้าอี้หมุนได้
เฮ้ยกินปลาได้นี่หว่า
เอาสีแดงมายัง
สีแดงพี่เติมให้หนูหน่อย
เอาสีแดงมาจากของพี่อะมานี่แล้วเราจะได้ไอ้นี่ทีเดียว
พี่เคยมาให้หนูแล้วไม่ใช่เหรอ
แม่ดูนะคุณดู
อ๋อมันอยู่ในนี้อีกแล้ว หนูก็ว่าทำไมมันมีลูกศรให้ ใช่ไหมอ่ะหนูวางไว้ให้แล้วอ่ะเดี๋ยว
พี่ก็ว่าอยู่ทำไมมันมีลูกศร
ใช่ใช่ ก็เลย
เออ มันก็อยากเป็นแม่นาคหรือเกิน มันก็อยากเป็นแม่นาคหรือเกิน
มันเปิดยังไง
เนี่ยแค่กดค้างคลิกค้างไว้เนี่ย
อ๋อ
เมื่อกี้มือเป็นแม่นาค <laughs> รูปแม่นาคหมดนี่
พี่พีมันเปิดยังไง
ก็คลิกค้างไว้
อ๋อนี่ไงมันเปิดให้แล้ว
เปิดอะไร
ประตู อ๋อนี่ไง
พี่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ยโอ้ย
อย่าเพิ่งเอาเดี๋ยวเพิ่ง
มันไหลมาเอง
เอา
แล้วมันไหลอย่างเงี้ย
เอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน
เอียงเฉยเลย ควบคุมเรือเองตัวเองไม่ได้ ทำไง
เอาเครื่องยนต์จากลำนั้นมาลำนี้ก่อนจะได้เผื่อเวลาแบตไปน้ำมันหมดจะได้เปลี่ยน สำรองไว้ไง
เคนั่งหนูต้องนั่งกับพี่ใช่ไหม
ใช่
เค
พี่กำลังเติมน้ำมันอยู่ไปเอาเดี๋ยวพี่ไปเอามาสำรองให้
ถังสีส้มเหรอ
ไอ้เครื่องยนต์เนี่ยแหละทั้งหมดเนี่ยแหละมาสำรอง
พี่อยู่ข้างหน้าขับไม่ใช่เหรอ
ไม่ข้างหลัง
อ๋อ ไปเร็ว
รอก่อนรอก่อนรอน้ำมันเติมให้เสร็จก่อน พี่ก็หิ มันความหิวมันมีอะไรให้ตัวละครพี่กินบ้าง มีอะไรให้ตัวละครพี่กินบ้างอะ พี่จะตายแล้วเนี่ย
เอ้าเหรอ เอ้าเหรอ จะไปหามาให้ หรือจะเริ่มใหม่
ไม่
เพราะว่าต้องไปฝั่งนู้นต้อง ไปฝั่งนู้นรวดทีเดียวเลยเพราะว่าไอของที่นี่ไม่มีแล้ว เอาไง เฮ้ย พี่
เราเรือมันนี่ไปเอง เอาไอ้นั้นไปด้วย
อะไรอ่ะ
เอาไอ้เครื่องเนี้ยจากลำหนูอะมานี่
อ้าว โอ้ย เต็มแล้ว
ทำไมไม่ยอมมา ไอ้เครื่องของหนูเนี่ยทำไมไม่ยอมมา
ไปเลย
มา เป็นไงล่ะ
อุ้ย
ไป
โอ้ย
ขับดีๆก่อนขับดีๆก่อนไป
อุ้ย ไป
เราไม่ต้องเริ่มใหม่แล้วทุกคนที่เห็นไอ้เครื่องสองคันอันนี้เราจะมาสำรองนะฮะเผื่อน้ำมัน ไม่ <laughs> ขึ้น
เฮ้ย เฮ้ยสวยนะ
จริง
เฮ้ยเขาให้รางวัลแล้วด้วย
อุ๊ยได้เหรียญตาด้วยคุณดู
ถ้าไปเกาะโอ้ยเกาะนี้ นี่ไงเกาะนี้ โอ้ยชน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  เป็นเกาะนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เกาะนี้
อ้าวเหรอ อ๋อต้องวนเหรอ
เกาะนี้มันไม่มีอะไร
พี่จะตายแล้วนะ ดูดิ
<laughs> ไปหาเกาะที่มันไปหาเกาะ
มันมีมะพร้าว
ใช่ <laughs> ดู ข้างหลัง ไปหาเกาะดีๆก่อนไหม
อืม
<laughs> ข่าวอะไรวะเนี่ย
ไปไปไป
ไอ้นั่นก็บ้านเรา เกาะนี้มีอะไรไหม มีอะไรกินไหมของกินอ่ะ
โอ้ อะไรเนี่ย หนูเห็นเกาะหนึ่งมันมีไอ้นี่
โอ้ยพี่จะตายแล้ว
ถ้าพี่ตายแล้วจบ
เออ
เอ้า
<laughs> หนูขับแคนก่อนได้ไหมตัวละครพี่จะตายแล้ว
ได้ได้ได้
ไปหาอะไรกินก่อนหาตัวเราหาอะไรกินก่อน ไปเกาะนี้ดูดิว่ามีอะไรทำไมให้เรามาเกาะนี้
เฮ้ยมีอะไรลอยอยู่ด้วย แอปเปิ้ลใช่ปะ
ไม่ทำไมให้เรามาเกาะนี้
มีอะไรลอยอยู่ด้วยอะ
ใช่ใช่ใช่
ลงไปดูเลยเนี่ย คืออะไรพี่พี
อ๋อไม่
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ใช่ พี่ตาย
อ้าว
ตัวละครพี่
แล้วทำไมพี่ว่ายอ่ะ
ไม่
อ้าวตายแล้วอ่ะ
ตัวละครมันไม่มียา
แล้วให้มาทำไมก่อน
แป๊บนึงนะคนดู
หนูจะเริ่มใหม่อุ้ย
แป๊บนึงคนดูเราจะเริ่มใหม่นะคนดูเราจะคลิปนี้ยังจะขอ stop คลิปเริ่มใหม่แป๊บ
เจ้าสีแดงไอ้ตรงนู้นอะ
หน่อย
แล้วเดี๋ยวนะ
ไม่มีแล้วข้างใต้นี้ไม่มีแล้ว เนี่ยติดก่อน
โอ้ยขึ้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะหนูขุดก่อน
คน เราติดคนดูเราจะรีบอัดคลิปเพราะว่าเรา
นี่แหละ เดี๋ยวดูว่ายไปเก็บไอ้น้ำมันก่อนนะอย่าเพิ่งไป โอเคมาแล้วกำลังมาเราดูด้วย
เรารีบอัดคลิปก่อนที่เราจะ ไปทำหน้าที่แอดมินนะ
เอ้าไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องเก็บหรอก
ไหน
อยู่นู่น
เดี๋ยวพี่เก็บให้ ถ้าไม่เก็บมัน เดี๋ยวมันไม่ได้นี่แก๊ส
โอ้ยเช้าแล้วด้วย อุ้ยหิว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  โอ้ย เครื่องตก
ขึ้น ขึ้นอย่าทำให้เครื่องตกได้ไหม
มันตกเอง
ขึ้น
ขึ้นทำตกเออ
เออ ได้แล้วพี่มองเรือให้เดี๋ยวขอกินอาหารก่อน ไป ไปโน่นไปครับ
เอาเหรอ
ขอกินอาหารอีกนิดนึง ไปเกาะข้างหน้าไปเกาะข้างหน้า
เอ๊ะ เอ้ย โอ้ เลี้ยวไม่เคยเป็นอ่ะ
ไป
เนี่ยหนูเลี้ยวไม่ค่อยเป็นอ่ะ
ไปเกาะข้างหน้า ข้างหน้าเกาะ
ไกลอ่ะ
เกาะดี
ตอนไอ้ตรงที่มีมะพร้าวอ่ะนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วเนี่ยเออใช่
อุ้ยมันเลี้ยวอ่ะหนูขับไม่เป็นอุ้ย
เลี้ยวไปอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยเห็นไหม พี่ขับได้ไหมหนูขับไม่เป็น
มานี่
ขับไม่เป็นเลี้ยวเบี้ยว
เป็นไงล่ะ
เฮ้ย
การขับรถของพี่
นี่ไงเกาะ
ใช่ไง
นี่ไง
หยุด
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เออเออ เรือเรือเรือ อยู่มันยังอยู่มันยังอยู่ อะไรอ่ะเกาะนี่มันมีอะไร
ปีนต้นไม้
เก็บมะพร้าวได้ไหม
ไม่มีมะพร้าว
ไม่มันมีลูกอยู่
มาแล้วทำไงต่อคะ
เออ
มาแล้วทำไงต่อ
ตัวละครพี่ตก
นี่นี่นี่
เดี๋ยวพี่ขอขับถอยหลังก่อน เออ จะได้กระโดดขึ้นไปง่ายๆ มันมีอะไรเกาะนี้ โอเคอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปเลยล่ะ บาย